สวัสดีค่ะ เพิ่งตื่นค่ะเหมือนเดิม วันนี้ขออนุญาตมาตั้งกล้องอยู่ตรงหน้าประตูบ้านแล้วกันเนาะ ก็ เพิ่งตื่น อากาศหนาวมาก อากาศหนาวมาก แล้วก็ฝนตก คืองง อากาศหนาวแล้วฝนตก ไม่เข้าใจอากาศ งงมาก จนเสียงเปลี่ยน พอเสียงเปลี่ยนปุ๊บเป็นหวัด ขี้มูกไหล
เออแล้วมุกไหลเลยละ
พอขี้มูกลูกไหลแล้วระแวง น่าจะ ระแวงว่าน้องโคจะมาเยี่ยมมาเยือนหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้เราตื่นมาเราก็มากินกาแฟดำก่อนแล้วก็ ขนมกล้วย
ไปกินตามสี่อย่าง
อร่อยมาก ยังไม่สั่งเลย แต่เขาสั่ง กาแฟดำหนึ่งแก้ว ขนมกล้วย ร้อนๆ เดี๋ยวจะกินแต่เป็นหนึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูกล้วยไม้กัน
เหลืออะไรเหลือ ไอ้นั่นทอดอุ่นเลยนึ่งเลย
เดี๋ยวพาไปดูกล้วยไม้แป๊บหนึ่งโอเคเดี๋ยวขอกินก่อนนะคะ มาค่ะ กินกาแฟเสร็จแล้วเราก็มาต่อเรื่องกล้วยไม้กันนะคะ นี่เลยค่ะจะเป็นกล้วยไม้ตัวนี้ที่เราจะนำเสนอในวันนี้แล้วก็มีต้นเดียวซึ่งเป็นไม้ใหม่ล่าสุดเป็นลูกผสมใหม่ล่าสุดเลยที่เพิ่งออกตลาดมานะ ก็มีต้นเดียวแล้วก็ ซื้อมาถ่ายคลิปเฉย นี่ต้นนี้เลยเดี๋ยว นี่ เรามาดูกันตั้งแต่โคนต้นเลยดีกว่า ลักษณะของโคนต้นนั้นเขาก็จะกระจุกกระจุกกันเป็นลำๆเป็นสายๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกล้วยไม้ทรงสายทรงห้อยกับทรงตั้งเข้ากัน แล้วเรามาดูลำกันเขาดีกว่า ลำเขาก็จะเป็นแบบนี้นี่เป็นเส้นๆสายๆ ที่ใบเขาจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าแล้วก็เข้าดมชมดอกกันดีกว่า นี่ดอกน้องคือสวยมาก คือแบบ Amazing แบบ ดอกน้องคือสวยจริงๆค่ะท่านผู้ชมค่ะดูสิ ไม่ต้องถามนะคะมีต้นเดียวค่ะซื้อมาถ่ายคลิปเฉยเพราะราคาสูงมาก <laughs> ราคาแพงค่ะก็เลยซื้อมาต้นเดียวมาถ่ายคลิปเฉยๆ ซึ่งเป็นไม้ใหม่ที่เพิ่งออกสู่ท้องตลาดเลยนะคะ เพิ่งออกสู่ท้องตลาดและ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปแรกของต้นนี้เลยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ นี่ ตัวนี้เป็นลูกผสมสายม่วงนะคะ เป็น สายม่วงเข้ากับนอบิเล่นะคะ สายม่วงเข้ากับนอบิเล่ คือตาสวยมาก ดอกแบบกลีบสีชมพูแบบละเลื่อละเลื่อแล้วตาสวยมากแม่ ดูสิ ให้ดูเลย ให้ดูเลย ซึ่ง เป็นสายม่วงเข้ากับนอบิเล่ นะคะลำเขาก็จะยาวๆได้สายม่วงแหละ แต่ใบจะเยอะเขาได้ใบเขาได้เยอะได้นอบิเล่ นี่ ดูความพริ้วของดอกเขาสิ ดอกเขาดกมาก แล้วตัวนี้ มีกลิ่นหอมนะคะ มีกลิ่นหอม นะเดี๋ยวขอกลับกล้องดีกว่า มีกลิ่นหอมนะคะ กลิ่นหอมแบบ หอมเย็นๆค่ะ เอาดีๆคือแบบว่า <laughs> เป็นไม้ใหม่ เลยซื้อมาต้นเดียวเพื่อมาถ่ายรูปเฉยๆถ่ายคลิปเฉยๆไม้ใหม่อยู่แล้วก็ ราคาพอใช้ได้อะ ราคาก็สูงอยู่เนาะเดี๋ยวกลับกล้องก่อน อ่ะให้ชมความงามของเขาอีก ชอบตาเขามาก ตาเขาสีม่วงอะ ม่วงระเรื่อม่วงมะเหมี่ยวแล้วแบบ บอกไม่ถูกเลยให้ดูความสวยเอาเองแล้วกันนะ อ่ะเนี่ยพอลมพัดก็จะปลิวซ้ายปลิวขวาเนี่ย เป็นไม้ใหม่ล่าสุดเลยค่ะ เพิ่งออกสู่ท้องตลาดนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ดูความดกของดอกเขา ซึ่งความดกของดอกเนี่ย น่ารักเอาจริงๆคือแบบว่าเต็มก้านเลย เต็มก้านเลย ถ้าใครสนใจก็ลองทักเข้ามาในไลน์ได้นะคะ ถ้า มีคนสนใจเยอะๆก็จะเผื่อจะเอามา แต่ว่าถ้าจะให้เอามาเองคงไม่มาเอามาครับ เพราะว่าราคาแพงไปหน่อย คือต้องเข้าใจครับว่าไม้ใหม่ราคาก็เลยสูงนิดนึง ก็อย่างนี้ก็จะอยู่ประมาณ 450-500 แต่ว่ามันก็คุ้มนะ เพราะว่าดูลำก่อน ลำมันเยอะมาก เราสามารถแบ่งปลูกได้เยอะเนี่ย อันนี้คือลำใหม่ที่ให้ดอก ที่เราให้ดอกอีกกี่ลำเนี่ย 7-8 ลำเลยเนี่ย เห็นไหมเนี่ย อีก 7-8 ลำเลยตั้งเยอะ นะคะ ดอกน้องน่ารักจริงๆนะคะ ถ้าเผื่อใครสนใจก็ลองทักเข้ามา ถ้ามีคนสนใจเยอะก็จะเอามาให้นะคะ นี่ ดูความน่ารักแบ๊วๆ คือแบบ น้องสวยหวานจริงๆค่ะ แบ๊วๆเลย แล้วก็แถวๆบ้านก็มีมโหรีกันค่ะ เพลงอะไรก็ดัง ตลบอบอวนน่าจะเป็นงานบวชนะคะ นี่ โอเค นะ ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมแอด ID Line เข้ามานะคะ สายม่วงนอบิเล่ค่ะ สายม่วงนอบิเล่กอ และกอไม่ขี้เหร่นะคะ กอใหญ่ด้วยนะดูสิ นี่ บ๊ายบายจ้า